สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับมาพบกับผม2คนนะครับ ผมหมู JK
และบอยDCพนมแรนซ์ครับ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง
การเก็บน้ำเชื้อนะครับกับหลอดน้ำเชื้อนะครับ
ครับก็คือเราจะมาแนะนำเรื่องของการ เก็บรักษาน้ำเชื้อแล้วก็
อ่า
หลอดน้ำเชื้อนะครับ
ครับ
น้ำเชื้อเนี่ยเรามีไว้ทำอะไรครับ
ผสมเก็บ ตัวอ่อน เขาเรียกอะไรนะ
เอาไว้ผสมเทียม
ไว้ผสมเทียม
นะครับผสมเทียมการผสมเทียมเนี่ยเราต้องมีน้ำเชื้อใช่ไหมครับวันนี้
ครับ
เราจะพามาดูกันว่าหลอดน้ำเชื้อที่นิยมใช้ในบ้านเรา
อืม
มีขนาดอะไรบ้างนะครับอ่ะกล้องแพนมานะครับขนาดของหลอดน้ำเชื้ออันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับพี่บอย
ครับ อืม 0.25ครับ
อันนี้คือ 0.25 คือหลอดเล็กนะครับแล้วก็อันนี้
ครับนี่ 0.5ครับ
0.5 เห็นไหมครับความแตกต่างกันจะอยู่ประมาณนี้นี่ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับอันนี้เป็นน้ำเชื้อนอกนะครับเป็นน้ำเชื้อแยกเพศแยกเพศในบ้านเราส่วนมากจะเป็น
ครับ ครับ
0.25 ทั้งหมด
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็รวมเพศก็จะเป็น 0.5 แต่ว่าที่มีจำหน่ายในบ้านเรารวมเพศก็จะเป็นหลอดเท่านี้เหมือนคองโก้ผมก็รีดหลอดเท่านี้นะครับอันนี้เป็นหลอดของ
0.5 ใช่ฮะ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
Super X นะครับก็
ครับ
ใช้ 0.25 นะครับในการที่รีดน้ำเชื้อแล้วก็จำหน่ายอยู่ในบ้านเรา
อ่าฮะ จาก อ่า อ่าฮะ
นะครับความ เข้าใจของคนเกษตรกรในบ้านเราบางท่านยังไม่เข้าใจว่าการเก็บน้ำเชื้อเนี่ยเราจะต้องเก็บแบบไหน
อือฮึ ใช่ครับ เยอะมากเลยครับที่ไม่เข้าใจอ่าฮะ
ครับ เราต้องมีถัง
ใช่
เก็บน้ำเชื้อ
ใช่ครับ
และมีอะไรบ้างครับพี่บอยแนะนำ
มีถังเก็บน้ำเชื้อมีถังเก็บ liquid นะครับ liquid ก็คือไนโตรเจน
นี่ ไนโตรเจนไนโตรเจนนะครับเราต้องมี 2ถังมีถังเดียวได้ไหม
อ่า อ่า ถูกต้องครับ ได้ครับแต่คุณก็ต้องหาใกล้ศูนย์ที่มี จำหน่าย liquid
คือลำบากนั่นเองนะครับก็คือแนะนำว่าคุณต้องมี2ถังแล้วก็
นะฮะ ถูกต้องครับ
ถังเล็กคือถังสนามถามว่าจำเป็นไหม
ถูกต้องครับ
สำหรับฟาร์มใหญ่ๆจำเป็นเนาะ
จำเป็นครับจำเป็น
ไม่ว่าจะไปซื้อน้ำเชื้อเดินทางไปผสมน้ำเชื้อจากที่เก็บไปผสมวัวที่ฟาร์ม
อ่า
ก็มีความจำเป็นและเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันในวันนี้ว่าหน้าตาของถังน้ำเชื้อเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
อีกคำถามนึงมีคนถามผมว่าน้ำเชื้อวัวเนี่ยเก็บในตู้เย็นได้ไหม
อือฮึ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเพราะอุณหภูมิไม่ได้นะครับ
แล้วเวลาขนส่งเนี่ย เอากระติกน้ำแข็งมาแล้วใส่น้ำแข็งแล้วเอาน้ำเชื้อใส่ไปได้ไหมครับ
ก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ใส่ได้ครับแต่น้ำเชื้อไปใช้ไม่ได้นะครับตายหมด
คือ มันจะต้องอยู่ในไนโตรเจนเหลว
อุณหภูมิใช่ครับอุณหภูมิที่ต่ำมากๆผมจำ
อุณหภูมิจำไม่ได้เนาะ อย่าไปพูดถึงเพราะเราไม่รู้
อุณหภูมิไม่ได้ อ่า
นะครับก็คือต้องเก็บ
ต้องติดลบอะครับเออ
ในไนโตรเจนเหลวแล้วหน้าตาไนโตรเจนเหลวหน้าตาของถังน้ำเชื้อ
อ่าฮะ ครับ
หน้าตาของแหลกเก็บน้ำเชื้อ
อืม
เป็นยังไง เราจะได้รู้กันในคลิปนี้ครับเดี๋ยวตามเราสองคนไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าฮะ ครับ ครับไปเลยครับ
ไป
ครับ
ครับก็ตอนนี้เราสองคนมาอยู่ในห้อง
ย้ายจากห้องนู้นมาอยู่ห้องนี้ครับ
เก็บ
น้ำเชื้อ
ถังน้ำเชื้ออันนี้เราก็จะได้เห็นถังน้ำเชื้อหน้าตาก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีหลายไซส์หลายขนาดให้เราเลือกใช้
นะครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วแต่ความเหมาะสม
แล้วแต่ใช่
ของ
ของฟาร์ม
ปริมาณของน้ำเชื้อที่เราจะเก็บถูกไหมฮะเพราะว่าถังแต่ละขนาดมันบรรจุน้ำเชื้อ
ใช่ที่เราจะเก็บใช่ครับ ได้ไม่เท่ากันฮะ
ไม่เท่ากันเนาะแล้วก็วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมีถังขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับที่เราจะ
ใช่ อ่า ครับ
มาแนะนำนะครับวันนี้เดี๋ยวให้พี่บอยแนะนำมากล้องแพนมาตรงนี้
นะฮะ
ในถังแรกถังนี้คือถังเก็บน้ำเชื้อ
ครับ ใช่ครับถังเก็บน้ำเชื้อ
ครับผม ขนาด
<coughs> อันนี้34
34 ลิตรนะครับเราอันนี้เป็นถังนอกนะครับจากอเมริกา
34 ลิตรครับ นี่ฮะดูตรงนี้นะฮะ
34 ลิตรนะครับเป็นยี่ห้อ
ครับ
Taylor Wharton นะครับของอเมริกานะครับก็
อ่าฮะ ครับ
กล้องเข้ามาดูมันจะมีขนาดเนาะว่า
ใช่ครับ
ปากเล็ก
ปากเล็กปากใหญ่ปากเล็กปากใหญ่ต่างกันยังไงครับ
ปากใหญ่ ปากเล็กปากใหญ่เดี๋ยวดูนะครับปากเล็กกินข้าวได้เยอะ
อ่า ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่มาดูนะครับ
อ่าฮะ
กล้องมาอันนี้คือปากขนาดกลางๆไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากจะขนาดนี้มีทั้งหมด
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ 6แหลกครับ
6 แหลกนะครับก็คือมี6แหลกนะครับแล้วก็
อ่าฮะ ครับ
น้ำเชื้อจะบรรจุเห็นไหมฮะเห็นควันไหม ควันนี้ไม่ใช่ไดไอซ์นะครับก็คือเป็น
อ่าฮะ
ความเย็นของลิควิดไนโตรเจนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดูว่า
ความเย็นของลิควิดไนโตรเจน ครับ
น้ำเชื้อที่เขาเก็บอยู่ในเนี้ยนะครับอันนี้เอาคร่าวๆนะครับ
ครับ
นี่นะครับน้ำเชื้อที่เก็บอยู่ในแหลกประมาณนี้นะครับนี่นะครับเราจะยกมานานไม่ได้นะครับนี่ประมาณอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมีแหลกว่างๆด้วยแล้วเดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับถังต่อไป
อ่าฮะ ใช่ครับ อ่า ครับ
ถังนี้คือ
ถังนี้คือถังเก็บน้ำ liquid นะครับไนโตรเจน
ถังเก็บไนโตรเจนทำไมเราต้องมี2ถังครับพี่บอย
นะครับ เพราะว่าในถังนี้เนี่ย มันจะ liquid ที่อยู่ในนี้มันจะคอยระเหยออกไปได้ทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยเติมเข้าไปนะครับ
ครับ เติมในนี้นะครับก็คือในนี้จะไม่มีน้ำเชื้อจะมีแต่
ครับ ครับ
ลิควิดไนโตรเจนที่อยู่ข้างในนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นปากใหญ่ก็คือเป็นปากเล็กตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ ใช่ฮะ ก็เนี่ยฮะที่เมื่อกี้เราผมพูดไปว่าปากเล็กปากใหญ่มันแตกต่างกันยังไงคือ
นี่ นี่คือปากแคบ
ปากแคบนะครับทำให้ลิควิดไนโตรเจนระเหยได้ช้าลง
น้อย ช้าลงปากกว้างจะระเหยเยอะนะครับก็คืออันนี้เป็นถังที่เราใช้สำหรับยกออกไป
อ่า ระเหยได้เร็วขึ้น นะครับ เป็นถังสนามได้ไปเติม
ซื้อ นะครับโดยที่เราจะไม่นิยมเอาถังเก็บน้ำเชื้อเนี่ยออกไปซื้อ
อ่า
ไนโตรเจนเหลว
เพราะอะไรครับมันมีความเสี่ยงไง
มันมีความเสี่ยงต้องบอกว่ามูลค่าน้ำเชื้อที่อยู่ในเนี้ยบางท่าน หลายล้านบาท
หลายล้านใช่ฮะ
มูลค่าหลายล้านบาทเพราะฉะนั้นน่ะ
ว้าว
ถ้าเราเคลื่อนย้ายมันบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้บางทีมันเกิดความเสียหายมันเกิดความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราไม่นิยมที่จะเคลื่อนย้ายถังที่มีน้ำเชื้อเนี่ยไปออกด้านนอกก็คือเราจำเป็นที่จะต้อง
อ่าฮะ ไปไกลๆใช่ ใช่ครับ เอาถัง
เอาถังลิควิด
ลิควิด
ไปซื้อนะครับแล้วก็มาถังถัดไป
อืม อ่า
นะครับ
เรามาต่อกันที่
ก็มาพบกับถังถัดไป
อ่า
อันนี้ก็เป็นถังเก็บน้ำเชื้อ
ใช่ครับ
อีกเหมือนเดิมแต่ว่า
ครับ เป็นถัง47ลิตรครับ
มีขนาดใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าถังนู้นครับ
34 ใหญ่กว่าแล้วดียังไงครับพี่บอย
เก็บน้ำเชื้อได้เยอะมากขึ้นมากกว่าถังนู้นเยอะ
เก็บ ฮะ
อ่าฮะ
ถังเนี้ยสามารถเก็บน้ำเชื้อได้เป็นหมื่นหลอด
ถูกต้อง
เป็นหมื่นโดสเลยนะครับถังเนี้ยเป็นถังนอกเหมือนกันถังจากอเมริกาเป็นถังที่
อ่าฮะ ครับ
เขาเรียกอะไรเวลาเขานำเข้าน้ำเชื้อมา
ครับ
ก็คือเป็นถังใหม่จากอเมริกาแล้วก็ ร้านนะครับตัวแทนจำหน่ายครับก็เวลาเขาสั่งมาก็คือต้องมีถังอย่างนี้ขึ้นเครื่องบินมาน้ำเชื้อก็ต้องใส่เข้ามาในแบบนี้
ใช่ฮะใช่ฮะ ครับ
เราก็สามารถที่จะซื้อถังต่อเขาได้
ถูกต้องครับ
นะครับทีนี้มาดูกันว่าหน้าตาข้างในเป็นยังไงนะครับตัวนี้เป็นปาก
ข้างในเป็นยังไง อ่า ปากกว้างนะครับปากใหญ่เลยอ่ะ
กว้างนะครับปากใหญ่ข้อดีของปากใหญ่คือ
อ่า
หยิบน้ำเชื้อได้ง่าย
หยิบน้ำเชื้อง่าย
นี่นะครับมาดูนะครับ
ข้อเสียคือ
กลิ่นลิควิดจะระเหยเร็วกว่าปากแคบนะครับนี่เดี๋ยวผมเอานี้ให้ดูอันนี้ไม่มีน้ำเชื้อนะครับด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ไนโตรเจน
ได้ ใช่ ใช่ครับ อ่า อ่า ครับ
นี่เป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับน้ำเชื้อก็จะถูกแช่อยู่
ครับ อย่าไปจับนะครับมัน
ด้านใน โอ้ยเนี่ยครับ
มือแข็งเลยนะครับ
มันจะมือจะพองโดนพองเลยนะครับไนโตรเจนเนี่ยครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเอาแหลกอันที่มีน้ำเชื้อให้ดูนะครับ
อ่าฮะครับ อ่า
อันที่มีน้ำเชื้ออยู่ก็อันนี้นะครับเป็นน้ำเชื้อคองโก้ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในนี้
ครับ
นี่จะเป็นอย่างนี้
โอ้โหนี่น้ำเชื้อคองโก้
นี่นะครับเห็นไหมอุ้ยเย็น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 นะครับประมาณอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับอันเนี้ยก็มันจะเก็บได้2ชั้นด้วย
อ่าฮะ ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าพูดเรื่อง2ชั้นมันจะลึกเกินไปนะครับแล้วก็อันนี้คือหน้าตาของถังเก็บน้ำเชื้อแล้วไอ้ใบจิ๋วนี่แหละพี่บอย
มันจะลึกไป อ่า ครับ อ่านี่เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นมาวางบนนี้
เดี๋ยว นี่ฮะให้พี่บอยเป็นคนอธิบายให้ฟังว่าไอ้ใบเล็กเนี่ยเขาเรียกว่า
เดี๋ยว ครับ ถังสนามครับถ้าเกิดจะเรียกกันโดยศัพท์ชาวบ้านนะครับเรียกถังสนามนะครับ
คือส่วนมากนะเกษตรกรจะคุ้นเคยกับถังแบบนี้มากกว่าเพราะว่าหมอผสมเทียม
ใช่ครับเพราะว่า หมอผสมเทียมชอบใช้ทุกมึงมีทุกคน
ต้องมีทุกคน ต้องมีทุกคนใครไม่มีอันเนี้ยเอาใส่กระติก
ทำงานไม่ได้ครับ
น้ำแข็งไว้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้น้ำเชื้อจะต้องใส่เข้าไปอยู่ในนี้นะครับแล้วก็
ครับ
เปิดดูซิ
อ่า
ในถังสนามเนี่ยก็มี
มี
แหลกหน้าตาอย่างนี้เหมือนกัน
มีตั้งแต่สามแหลกยันหกแหลกนะครับ
กองเข้ามา 1แหลกก็มี
หนึ่งอ๋อหนึ่งใช่ใช่ใช่หนึ่งแหลกก็มี
1 ใช่ 1 แหลกก็มี2 แหลก3แหลกแต่ของผมเนี่ยผมเลือกใช้เป็น6แหลกแล้วก็
หนึ่งแหลก อ่า อ่าฮะอันนี้มีน้ำเชื้อไหมเนี่ย
มีครับพี่บอยเตรียมส่งมอบลูกค้าคือน้ำเชื้อคองโก้ทั้งหมดครับพี่บอยดึงขึ้นมาดูได้ครับอนุญาตพี่บอยคนเดียวนะเนี่ย
เหรอครับ อ๋อ โอ้โหเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เห็นไหมครับนี่นะครับนี่ก็คือน้ำเชื้อคองโก้นะครับแล้วก็หลอดใหญ่ก็จะเป็นน้ำเชื้อนอกที่
อ่า อ่า ครับ เตรียมไว้ผสม
ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็จะสแปรน้ำเชื้อไว้ในนี้เพราะว่าผมมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยเติมลิควิดอยู่ผมจะเติมอย่างถังเนี่ย3วันครั้งแต่ถังใหญ่เนี่ยอาทิตย์ละครั้ง
ครับ อืม ถูกต้องครับเช่นเหมือนกัน
ที่ผมเติมนะครับก็คือจะต้องดูแลก็คือคุณจะต้องคอยเติมไนโตรเจน
อ่าฮะ อืม
เติมลิควิดเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมมาพี่บอยเติมโชว์หน่อยดิว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่า อ่าฮะ
เดี๋ยวเปิดก่อน เติมถังนี้แล้วกัน นี่นะครับเดี๋ยวผมเอาที่ตักมันจะต้องมีที่ตักนะครับเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยเปิดขึ้นมาเอาหน้าตาเป็นอย่างนี้กระบวย
เปิดนะครับ แต่ผมต้องเปิดสองฝาก่อนนะครับ
ที่ตัก เปิด 2ฝาเปิดฝานี้ด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ตักนะครับ
เราก็จะทำการตักนะครับ
ปล่อยลงไปพักๆหนึ่งก่อน พี่บอยเนี่ยเขาไฮเทคกับผมฟาร์มเขามีที่เติมแบบ
ได้
ทันสมัยมากกดฟืด
ของผมเขาเรียกว่าของผมมีหัวจ่าย
หัวจ่ายผมไม่มีครับก็ใช้ตักแล้วก็เติมนี่นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาอย่างนี้
นี่นะครับ ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้
พี่บอยเติมเข้าไป
พอเรานี่ปุ๊บเราก็จะเติมไปอย่างนี้นะฮะ
เติมเข้าไปนะครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันเต็มแล้วพี่บอย
คือถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าเต็มแล้วนะครับเราจะใช้ตัวนี้ปิดลงไปถ้าเกิดมันเต็มหรือมันล้นมันจะขึ้นมาอย่างนี้ฮะ
มันก็จะฟู่ออกมานี่เต็มเนี่ยเต็มแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเติมไปอันเดียวเนี่ยเต็มแล้ว
อ่าเนี่ยใช่ไหมฮะ อ่า อ่า
นะครับไนโตรเจนก็จะออกมาแบบนี้
ครับ
ก็เป็นเกร็ดความรู้
ครับ
เล็กๆน้อยๆที่เราสองคนนำมาฝากในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่
ครับ
เป็นฟาร์มใหญ่
ถูกต้องครับ
ผมว่ามันจำเป็นนะพี่บอย
ถูกต้อง
ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของ
ถังน้ำเชื้อถังเก็บน้ำ
ถังน้ำเชื้อ ถังลิควิดถังสนาม
ในลิควิด ถังสนาม
ที่จำเป็นที่จะต้องมีนะครับ
คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดฟาร์มใหญ่ที่มีวัวเกิน20ตัวขึ้นไปควรจะเป็นแพ็คนี้นะครับถ้าเกิดฟาร์มกับบ้านอยู่ห่างกันแต่ถ้าฟาร์มอยู่กับบ้าน
ครับ ก็ใช้ถังเดียวเลย
ก็ต้องใช่
ไม่จำเป็นต้องมีถังสนามแต่ว่าที่เราต้องมีเนี่ยเวลาเราออกไปซื้อน้ำเชื้อ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ไปสนามประกวดเนี่ยครับมันก็จะต้องใช้ตัวนี้นะครับ
มันเอาตัวนี้ไปไม่ไหวเอาอย่างนี้ไปเราถือได้
โอเค
ตลอดโอเคครับ
ครับ วันนี้สองคนผมมาแนะนำในเรื่องของ น้ำเชื้อหลอดน้ำเชื้อแล้วก็ถังน้ำเชื้อถามว่ามีความจำเป็นไหมพี่บอยที่ว่าเราเลี้ยงวัวแล้วจะต้องมีถัง
ใช่ฮะ จำเป็นมากครับ จำเป็นมากครับ
ผมเล่าให้ฟังแล้วกันเมื่อสมัยก่อน
ครับ
เริ่มเลี้ยงวัวใหม่ๆเลยไม่มีหรอกครับไม่มีปัญญาซื้อ
อ่าฮะ ครับ
ถังไม่มีเงิน
อืม อืม
น้ำเชื้อหลอดนึงต้องไปฝากหมอบ้างแล้วก็ต้องยอมไปซื้อน้ำเชื้อในราคาแพง
อ่าฮะ
ตอนนั้นน่ะหลอดละ300 ผมต้องยอมจ่ายหลอดละ 1,700ทั้งที่รู้อยู่ว่าน้ำเชื้อหลอดนั้นน่ะหลอดละ300เพราะเราไม่มีถังเก็บต้องไปซื้อต่อจากคนที่มีถัง
อ่าฮะ อ่า อ่า เขามีถังเก็บ
ก็เขาจะขายราคาเนี้ยเราอยากได้เราก็
ต้องซื้อ
วันนี้จะต้องใช้แล้วอะทำไงอะก็ต้องซื้อ
ใช่ ครับ
นี่แหละครับอันนั้นคือความคับแค้นใจตั้งแต่สมัยเด็กๆว่าวันหนึ่งเราจะต้องมีถังน้ำเชื้อแล้วก็จะต้องเก็บน้ำเชื้อเองมันเป็นของสะสมอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ อืม ถูกต้องครับ
เหมือนผมสองคนเนี่ย จะคุยทับถมกันตลอด
ครับ
เฮ้ยมึงมีนู่นไหม
อ่า
เฮ้ยกูมีนี่ไหม
ครับ
แล้วมีแล้วทำไง
ไม่ให้
นี่ไงแล้วผมบอกขอได้ไหม
ขอก็ไม่ได้
บางตัวนะครับต้องบอกว่าเขาตายจากโลกนี้ไปแล้วแต่น้ำเชื้อเนี่ยมูลค่าเขาเพิ่มขึ้น
อ่า เขาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ครับอยากตอนสมมุติคารู
อ่า
800
800สมัยผมเข้ามาไม่ทัน
โดสละ
คุณหมูซื้อเท่าไหร่ครับ
2,500 ณตอนนู้นเมื่อ10
2,500
ปีที่แล้วนะ
ครับ
พี่บอยซื้อมาล่าสุดเท่าไหร่
ผมประมูลเมื่อ7-8 ปีที่แล้ว ผมประมูลไว้30,000ครับ
หลอดละ 30,000 จาก 2,500 กลายเป็น 30,000 ต้องบอกว่าด้วย
อ่าฮะ
เขาเรียกอะไรผลงานของพ่อวัวตัวนั้นนะครับแล้วก็อะไรอ่ะเขาตายไปปุ๊บเนี่ย
ถูกต้อง เขาตายไปแล้ว
คุณจะหาใช้เนี่ยเหมือนสโมกกิ้งกันเหมือนสติงเลย์และตัวต่อไปที่กำลังจะขึ้นก็คือ
อ่า อ่าฮะ ทูบดอครับ
ทูบดอร์933 นะครับทูบดอร์933 เนี่ยใครมีต้องเก็บให้ดีเพราะว่าพอเขาตายไปแล้วเนี่ยโลกใบนี้ก็จะมีน้ำเชื้ออยู่แค่เท่าที่เขารีดเก็บไว้แค่นั้นนะครับแล้วก็ผลงานเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นนี่คือของสะสมอย่างหนึ่งของ
อ่าฮะ ถูกต้องครับ ครับ พวกเราครับอ่าฮะ
เราครับคนเลี้ยงวัวใน 12 Breeder ทุกฟาร์มมีถังน้ำเชื้อหมด
ถูกต้องครับ
แล้วก็เก็บ เราซื้อน้ำเชื้อกันทีเราจำเป็นต้องใช้เราคิดว่าเราเก็บ genetic
ครับ
เราเก็บพันธุกรรม
ครับ
ที่เราจะไปต่อกับวัวของเราเราจะซื้อเฉพาะตัวที่เราชอบ
ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่บอย ครับก็เป็น คลิปไม่ยาวมากเกี่ยวกับเรื่องของมันก็เกี่ยวกับการทำฟาร์มแหละ
อ่า เก็บความรู้
นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ผมสองคนต้องขอบคุณ
อ่า ครับ
FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามไม่ว่าจะเป็น JK หรือ
DC ครับ
ครับทั้งสองฟาร์มนะครับก็ขอบคุณมากนะครับในคลิปหน้าเราจะพาสาระดีๆอะไรมาให้ท่านผู้ชมฟังอีกก็ติดตามนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามคลิปที่สอง
ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ในช่อง
อ่า
YouTube แล้วก็แฟนเพจ JK พนมแรนซ์แล้วก็ DC พนมแรนซ์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ